สวัสดีครับพ่อพี่น้อง ผมสายชลคนโก้ครับ ไปส่งงานมาจากอุบลนะแวะเข้าบ้าน สื่อป้าเขากำลังจะทำกินมาดูเด้อ นี่บ้านผมอยู่บ้านเขียวนะ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้าเด้อพ่อพี่น้อง นี่เมียกำลังทำกิน นี่ซื้อปลาเข้ามาหกสิบบาทครับ ก็เฮ็ดเฮ็ดโคนเฮ็ดปวกกันแหละ ซื้อเข้ามากำลังทำอยู่นี่ นี่จะมกปลามกแบบโคราชเลยเนี่ย ก่อไฟเมียละ หาอยู่หากินแบบบ้านเองแหละแก แถวชลบุรีไม่ค่อยมีกินนะแบบนี้ หายาก อยู่บ้านเองก็ปลูกผัก แม่แกปลูกผักไว้ด้วย ผักสวนครัวอย่างคัก มีทุกอย่างตะไคร้ก็เอากัน ใบยะนงยะนาง ดูเมียทำซื้อมีโคราชมาพัดด่ะ ถ้าก็ลอยไม่ลอยแหละ เดี๋ยวคอยดู จะลอยอยู่ว่าคนทำหน้าตาเชิงซีเรียสนะเชิงเขาจริงเขาจังนะ นี่นะพ่อพี่น้องนี่ป่าหน่อยโอ้ยหากินยากก็เฮ็ดโคนเฮ็ดภูเขาเลยครับ เขาเพิ่งไปเก็บมา แวะเข้าบ้าน รถกับลูกยางคาดรั่วอีก คาดหลังไปส่งงานอุบลมาที่แวะทำรถด่ะได้ถ่ายดู แป๊บเดียวเดินนายเด้อ ไปไหน โอ้ยมีเมียแล้วมึงยังไปหาสาวๆอยู่ <laughs> แน่นอนจริง คุยกับน้องข้างบ้าน น้อง นี่ครับแถวบ้านทำกันนี่แหละ แวะซื้อหัวกระเทียมกับศรีสะเกษมาด่ะ พัก เก็บเอา จะรอซื้อหอมจากกับผักชีอยู่ ก่อไฟแล้ว เดี๋ยวรอเข้ามาก่อน โอ้ ล่าแกขับรถ มืดวันมืดหวี เนี่ยนะพ่อพี่น้องอยู่บ้านเองเนาะ ก็ดีกันนี่แหละครับไม่ต้องคอยได้ซื้ออะไรหรอก ปลูกเองกินเองนี่แหละ อีลาสะระแหน่อีตรงอีตู หัวชิงไข่หัวขาตะไคร้ใบมะกรูดปลูกกินเองดีกัน นี่เฮ็ดก็เฮ็ดธรรมชาติ บ้านผมอยู่วังน้ำเขียวเลยครับ นี่ก็ซื้อมีมาเนี่ย พัดมีกินพอไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ยเก้าโมงอ่ะ แฟงแม่ปลูกไว้ อยู่แบบนี้ก็ พออยู่ได้กินอยู่พ่อพี่น้องนะ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลยกลับมาบ้าน แวะบ้าน เสร็จแล้ว มกทีเดียวเลยนี่ เอาห่อสองอันเหรอ
ต้องห่อเหรอ
ห่อเดียววะห่อเดียวพอ ลวดอยู่ก็ลวดดิ ลวดกันนี่ก็มี เฮ้ย ไม้นี่ไม้แคทเอาเนี่ย
มาเลย
เออ ว่าพักเก็บมา แม่จะปลูกไว้นะ วันนี้น้องพักอีตูก็เม็ดพริกเลยครับพ่อพี่น้อง ก็จะซ้ำนี่แหละว่าก็จะคือกันหมดเลยครับทุก ทุกภาคอาจจะไม่เหมือนกันแต่เดี๋ยวบ้านผมก็ทำกันนี่แหละ
ก็ข้างนี้
ทางไหนก็ได้เดี๋ยวจะเธอเนี่ย เพิ่งลงรถมาก็ทำเลย ว่าข้าวเหนียวเนาะข้าวเจ้า ลำเลย ไม่มีตอกนี่วะ ไม่พับพับอะไร
ของใหญ่โพด
อืม
กำลังอะไร
ใหญ่โพดเลยวะพอไวกันนั่นเนี่ย เขาเรียกอย่าง อืม อืมพับเลย เธอเออ เอานั่นเออนั่นแหละ เออนี่ง่ายๆ
จับเนี่ย จับอันนี้ไว้
จับไหน เดี๋ยวเธอดันไปนั่นนะครับพูดเออให้มันกึ่งกลางเออ เอา โอเคครับพ่อพี่น้องนี่มก กินข้าวสวยแหละไม่ใช่ข้าวเช้าหรอก โอเคครับพ่อพี่น้อง ให้ดูบรรยากาศกับบ้านนั่น เป็นตะเขา ใครกำลังเดินทางก็ไก่ไก่เดินทางในความปลอดภัยเด้อทางไปแล้วครับช่วงนี้นะฝนก็ เรียกภาพอย่างนี้ครับเช็ครถเช็คไลน์ดีก่อนออกเดินทางนะครับจากผมสายชลคนโก้มาเลยครับสวัสดีครับ